แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช็คกระเป๋าตังกันหรือยังคะ วันนี้ 11 มีนาคมโอนแล้วนะคะ เป๋าตังรับเงินเราชนะงวดที่ 4 1,000 บาทนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คลังโอนเงินเราชนะเข้าแอปเป๋าตังงวดที่ 4 วันนี้นะคะ 11 มีนาคมจำนวน 1,000 บาท รวมยอดโอนแล้ว 5,000 บาท จาก 7,000 บาทนะคะ 11 มีนาคม 2564 กระทรวงการคลังโอนเงินจากมาตรการเราชนะให้กลุ่มผู้ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือผู้ที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันงวดที่ 4 จำนวน 1,000 บาทนะคะ หากรวมยอดการโอนเงิน 4 ครั้งจะมีการโอนเงินเข้าเป๋าตังแล้วทั้งสิ้นนะคะ 5,000 บาทจาก 7,000 บาท ทั้งนี้การใช้จ่ายเราชนะผ่านเป๋าตังประชาชนสามารถสะสมยอดใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 มาดูไทม์ไลน์การโอนเงินกันนะคะสำหรับไทม์ไลน์การโอนเงินกลุ่มผู้ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังมีดังนี้นะคะ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ตรวจสอบสถานะการใช้สิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ www.raochana.com 18 กุมภาพันธ์เริ่มกดยืนยันสิทธิ์ผ่านเป๋าตังรับเงินงวดแรกจำนวน 2,000 บาท 25 กุมภาพันธ์นะคะ รับเงินงวดที่ 2 จำนวน 1,000 บาท 4 มีนาคมรับงวดที่ 3 จำนวน 1,000 บาท 11 มีนาคมรับงวดที่ 4 จำนวน 1,000 บาท 18 มีนาคมรับงวดที่ 5 1,000 บาท 25 มีนาคมรับงวดที่ 6 จำนวน 1,000 บาทนะคะ อัปเดตล่าสุด 11 มีนาคมโอนแล้วนะคะ เป๋าตังรับเงินเราชนะงวดที่ 4 1,000 บาท